สวัสดีครับผม โอ้ย ไปไสกันเบิดอีกแล้ว บาดที่นี่ สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปาย เขาเจ้าพากันไปไสเบิดอีกแล้ว ตื่นมาบ่ทันเขาเจ้าอีกแล้ว ห่วย จั่งซี้มันก็บ่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสบ่บอกกะสิขายแล้วบัดทีนี้ บ่มีคนอยู่ข้อยก็ขายแหละ ขายให้เบิด <laughs> เพิ่นพากันไปไสเบิดวะ โอ้ ตายแล้ว ไปไสบ่บอกบ่กล่าวอีกแล้ว ไปกันเบิดพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยได้อยู่นี่ได้บัดทีนี้ เฮาสิไปไสมื้อนี้ ขายหยังดีวะมื้อนี้วะ เฮาสิขายหยังดี ให้สิคิดหาแนวขาย ไว้มานั่งเล่นอยู่นี่ก็สิ ไง หอพระ <laughs> ขายหอพระครับ ขายหอพระ เอ้า ทันทีได้ไปเฮ็ดฮังไสล่ะ <laughs> ทันทีนกได้ไปเฮ็ดฮังไสล่ะ ขายหยังมานั่งอยู่หอพระก็สิ ขายหอพระแหละ เอาแต่พระไป <laughs> ขายศาลา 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 เอาแต่พระไว้ มีผู้ใดซื้อบ่ครับ บ่ได้ขายพระเด้ ขายศาลาแต่เอาพระไว้ เอาบ่ FC ผู้ใดสนจิตสนใจติดต่อได้เลยครับผม ผู้ใดสนใจติดต่อบ่าวบ้านนาได้นะครับ ขายศาลา ขายศาลา เออว่ะ พระเพิ่นก็สิบ่ตากแดดวะ เออ อ่ะ พระเพิ่นสิบ่ตากแดดบ่พี่น้องเอ้ย ขายศาลาเอาแต่พระไว้ เออ <coughs> จักพากันไป พากันไปไสเบิดไป เงียบเด้บัดทีนี้ เงียบ โอ้ย ข้อยก็สินอนเว็นเท่านั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยสิไปหาลักเล่นลักเที่ยววะ หาชวนเขาเจ้าไปเที่ยวกันนะ ผู้ใดอยู่นี่วะ ผู้ใดอยู่เนี่ย ย่างมาแล้วเงียบปิ๊ดเลยแหม บ่มีคนอยู่ มิดซีรีนะ สว ก็จักไปเข้าไงทางไหนวะ ไปหาส้นหลบแดดหลบอันนั้นอยู่ไสบุ หลบแดดหลบลมอยู่ไสบุ สว ก็หาย พวกเจ้าคิดเบิ่งเด้อ FC คือแบบว่า มันเงียบว่ะ ข่อยก็มานั่งเล่นอยู่นี่ นั่งฟังเสียงนกเสียงกา เสียงรถ ข่อยก็มีแนวความคิดเด้บัดนี้ แนวความคิดว่าแบบ เพิ่นไปนี่ เพิ่นไปแบบเงียบๆ ข่อยก็สิลองขายศาลาพระ <laughs> ขายแต่ศาลาเด้ บ่ขายพระเด้ ลองขายศาลาพระ เอาแต่พระไว้ กลับคืนมานี่ศาลาหายเฮ็ดจั่งใด ไปบ่บอกบ่กล่าวกันเด้อ ไปไสมาไสเด้อ ไปบ่บอกบ่กล่าว ไป เนี่ย ฝากถึงลาวไว้เด้อ ไปไสบ่บอก ไปยามข่อยไปไสบ่บอกกันอย่าฮ้ายข่อยเด้ ข่อยก็มาฮ้ายเจ้าเด้อ นี่จั่งซี้ล่ะ ลาวเป็นจั่งซี้ล่ะ บัดยามเจ้าของไปไสล่ะบ่บอกเพิ่นผู้อื่นเด้ ข่อยสิขายกลับคืนมา แต่ขายเหลือแต่องค์ปู่ไว้อยู่นี่ ขายเบิดแล้ว เอาแต่องค์ปู่ไว้อยู่นี่ โอ้ เจ้าอย่านะ เจ้าอย่านะ อย่าเล่นกับระบบนะ FC ผู้ใดสิซื้อมา FC ผู้ใดสิซื้อมา ติดต่อบ่าวบ้านนามาเลยนะ ติดต่อมาใต้คลิปนี้นะ ใครสนใจอันไหนนะครับ คือตอนนี้เรามีสิ่งปลูกสร้างอยู่ ยกเว้นองค์ปู่กับพระพุทธรูปนะครับผม ก็มีทั้งศาลาพระ ทั้งร้านกาแฟ ทั้งออฟฟิศนะครับ ทั้งออฟฟิศนะครับผม ทั้งศาลานะครับ ศาลานั่งพัก ศาลานั่งพักมีอยู่หกหลัง แล้วก็โดมนะครับ ตอนนี้สิ่งปลูกสร้าง แล้วก็มีร้านค้าต่างๆ นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นร้านสมพรปาก ร้านเสี่ยเส้น อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนั้น ใครสนใจสิ่งไหนก็ติดต่อได้นะครับ ติดต่อ Family บ้านนานะครับผมเนาะ ในเมื่อว่าเพิ่นนั่นแล้ว ฆ้องก็ขายเด้อครับ ฆ้องตีฆ้องรับโชค ฆ้องก็ขายเด้อพี่น้องเอ้ย ฆ้องข่อยก็สิขายเด้ ฆ้องมีสองอัน แนมเห็นหยังขายเบิดละงานนี่ <laughs> โอ้ย โพดโพเว้ย ไปเงียบๆ บ่ เจ้าสิไปเงียบๆ ข่อยก็สิขายเงียบๆ เด้ บาดทีนี้ อย่าลืมนะ นะ พากันไปเงียบๆ ไปบ่บอกบ่กล่าว โอ้ บัดนี้ ถ้ากลับมาต้องมารายงานตัวกับข่อยเด้ กลับมาต้องมารายงานตัวกับข่อย อาซั่นข่อยบ่ยอมนะ หรือว่าเฮาสิไปลักเที่ยววะ เพิ่นลักไป เพิ่นลักไป เฮาก็ลักไปเที่ยวคือกันเด้เนาะ ได้คือกันเด้เนาะ FC เนาะ หายกัน เดี๋ยวข่อยสิไปหาเที่ยว หาเล่นหาเที่ยวเด้อ บัดนี้เด้อ พวกเจ้าลักไปบ่บอกข่อย ข่อยสิไปหาเล่นหาเที่ยวคือกัน โอเค ตามนั้น แต่ก่อนที่ไปเที่ยวต้องหาทุนก่อน หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วพวกเจ้าก็ฟ้าวติดต่อเข้ามาเด้อครับผม ผมสิไปลักที่เที่ยว <laughs> ข่อยสิได้มีเงินไปเที่ยว ฆ้องก็ได้ครับ เอาจักฆ้องนี่ เอาแค่ฆ้องก็ได้ครับผม ฆ้องมีสองอันนะครับ ฆ้องตีฆ้องรับทรัพย์ ตีฆ้องรับโชค ผัดว่าติ แนมเห็นฆ้องก็สิขายฆ้อง นั่งอยู่ศาลาหอพระก็สิขายศาลาครับ เอาแต่พระไว้ นะ ผู้ใดสนจิตสนใจกันสิ่งใดก็มาเด้อ พี่น้องเด้อ เนี่ยไว้นี่ครับผม พระพุทธรูปมา คือจังแบบพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เลยเนาะ ว่าพูดถึงก็คือจังพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เลย มีทั้งพระพุทธรูปองค์ประธานใหญ่นะครับ แล้วก็มีซ้ายขวา แล้วก็มีตรงกลางนะครับผม ตรงกลาง แล้วก็ตรงกลางเล็กสุดก็จะเป็นพระเอียงกับปราง พระจักรพรรดินะครับ พระพุทธเจ้านะครับ เขาเอิ้นว่าพระปางจักรพรรดิ ประมาณนั้นนะครับผม นะ นี่พระเอาไว้ พระเอาไว้ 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 <laughs> พระเอาไว้ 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 เอา เด้อ เด้อ FC เด้อ หลังจากลงคลิปนี้ไป ผู้ใดสนจิตสนใจก็ติดต่อเข้าหาบ่าวบ้านนาได้นะครับ ไปบ่บอก ข่อยก็สิขายบ่บอกคือกัน โอ้ย หายกันนะ อย่าว่าข่อยนะ พวกเจ้าไป พวกเจ้าไปไสมาไส พวกเจ้าบ่บอกข่อยนะ ข่อยตื่นขึ้นมา ข่อยออกมาบ่เห็นผู้ใดนะ ข่อยบ่ได้ออกมาสวยเด้ ข่อยออกมา 8 โมงกว่าเด้ เพราะใน 9 โมงเลยข่อยออกมา แต่บ่เห็นผู้ใดนะ ถ้าข่อยออกมาสวย เที่ยงคือข่อยก็บ่ว่า ข่อยก็บ่สงสัยดอก เนาะ FC หายกันนะ โอเค ส่ำนี้ล่ะ เอ้า ผู้ใดสนใจก็ทักมาใต้คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผม ใครสนใจอันไหนก็เดี๋ยวเราคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ สิ่งปลูกสร้างที่เรามีอยู่ตอนนี้ ร้านกาแฟ ใครอยากได้ร้านกาแฟ ร้านกาแฟอยู่ มีร้านกาแฟ มีร้านกาแฟ ต่อมาเด้อ ตามนั่น ข่อยสิหาเงินลักไปเที่ยวคือกันนะข่อย